สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้มาแบ่งปันข้อมูลนะสำหรับกลุ่มมสามสามเรารักกัน อย่างที่รับทราบครับว่าเรามีการลงทะเบียนเรียบร้อยผ่าน ดับเบิลยู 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 มสามสามเรารักกันนะครับเดินการนะครับลงทะเบียนเรียบร้อยเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับจำนวนที่ทำการลงทะเบียนเนี่ยนะครับโอ้โหสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ใกล้ในสิ่งที่นะครับ เก้าจุดสอง ล้านถูกป่ะนะครับซึ่งก็เหลืออีกนะฮะทางด้านของกระทรวงการคลังก็แจ้งว่าน่าจะประมาณวันสองวันก็น่าจะเต็มนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับที่จะรับสิทธิ์โครงการมสามสามเรารักกันนะครับสิทธิ์ สี่พัน บาทนะซึ่งก็ต้องบอกว่าเริ่มการเขาเรียกว่าตรวจสอบสิทธิ์ในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะครับเอาละถ้าเราลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับเรียบร้อยแล้วขึ้นในเรื่องของสถานะบอกว่าลงทะเบียนสำเร็จโปรดตรวจสอบผลการสมัครวันที่ สิบห้า มีนาคม หกสี่ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสาม เรารักกัน ดอท คอม นะครับจะต้องทำอย่างไรต่ออ่ะวันนี้ขออนุญาตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านรับทราบข้อมูลล่วงหน้าแล้วจะได้นะครับเมื่อถึงวันจริงๆเนี่ยนะครับจะได้ดำเนินการได้อย่างถูกต้องและก็ง่ายรวดเร็วมากขึ้นนะครับเพื่อจะรับสิทธิ์ สี่พัน บาทนะครับของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับ เอาละนี่ก็เป็นช่วงระยะเวลาหรือไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่หลายท่านรับทราบและก็เริ่มลงมานะวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่เนี่ยนะครับก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ วันนี้ด้วยเนี่ยก็คือ สี่ วันแล้วก็อย่างที่บอกว่าจากจำนวนคนคือ เก้าจุดสอง ล้านเนี่ยนะครับซึ่งก็มีจำนวนเนี่ยใกล้ๆปิ่มหรือใกล้ๆถึงแล้วคิดว่าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็น่าจะนะครับได้จำนวนตามที่กระทรวงการคลังเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามีฐานข้อมูลนะครับของประกันสังคมอยู่ว่าผู้ที่จะได้ผ่านรับสิทธิ์เนี่ยนะครับก็ถือว่าใกล้เข้ามาแล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นครับจะปิดให้ลงทะเบียนนะครับในส่วนของโครงการมสามสามเรารักกันสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ครับวันที่ เจ็ด มีนาคมนะนะครับแล้วแน่นอนครับหลังจากวันที่ เจ็ด ไปคือวันที่ แปด นะไปจนวันที่ สิบสี่ สิบห้า ทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบนะครับแล้วก็คัดกรองข้อมูลนะครับในส่วนของคนที่ทำการลงทะเบียนแล้วก็ผ่านนะครับหรือเขาเรียกว่าให้ข้อมูลที่เว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะไปทำการตรวจสอบเงื่อนไขนู่นนี่นั่นนะครับว่าผ่านหรือไม่ผ่านอย่างไรก็จะประกาศผลในช่วง หกโมงเช้าวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับอันนี้ก็สำคัญและแน่นอนครับผลที่ออกมาเนี่ยมันก็มีทั้งได้เขาเรียกว่าได้รับสิทธิ์ถูกไหมแล้วก็ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับถ้าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับมันก็จะมีคือในวันที่ สิบห้า มีนาคมเนี่ยจะมี สอง ปุ่มเกิดขึ้นคือปุ่มที่เรียกว่าตรวจสอบผลการลงทะเบียนแล้วก็ปุ่มที่เรียกว่าทบทวนสิทธิ์นะมี สอง ปุ่มเกิดขึ้นเลยนะครับจากเดิมทีมีปุ่มเดียวแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันนะจำลองให้ท่านเห็นภาพเป็นตัวอย่างแล้วกันนะให้ท่านได้รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แน่นอนครับถ้าเราดูเหตุผลว่าในเรื่องของการไม่ผ่านหรือไม่ได้รับสิทธิ์เหตุผลด้วยอะไรแล้วมองว่ามันไม่ใช่ความจริงมันอาจจะอยู่ในคาบเกี่ยวต่างๆนะครับในส่วนของอะไรครับเกี่ยวกับการส่งประกันตนมาตราสามสิบสามเป็นผู้ประกันตนมีเขาเรียกว่า มีนายจ้างที่ส่งมาโดยตลอดแต่ก็บอกว่าเราไม่ได้รับสิทธิ์อย่างนี้เป็นต้นท่านก็จะต้องอะไรครับยื่นทบทวนสิทธิ์นะวันที่สิบห้านี้นะครับเอาละนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและแน่นอนครับเราจะมาคุยกันตั้งแต่สิบห้ามีนาคมเป็นต้นไปนะนะครับ วันที่และวันที่สิบห้ามีนาคมเนี่ยนะครับอาจจะแบ่งปันอย่างนี้นะ เมื่อเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับที่อยากจะแบ่งปันคือว่ากลุ่มแรกคือเป็นกลุ่มคนที่ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วอันนี้ท่านไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะเอาเป็นว่าให้ท่านอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังให้พร้อมซึ่งแน่นอนว่าเมื่อวานวันนี้เนี่ยเขาให้ท่านเนี่ยอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังท่านไปอัปเดตได้เลยนะครับแล้วก็ใช้เวลานิดนึงจริงๆไม่นิดละนานด้วยนะครับเพราะว่าทางช่องเราก็ดำเนินการอัปเดตหรืออัปเกรดนะครับแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นเวอร์ชันล่าสุดเรียบร้อยนะทีนี้ในส่วนของกลุ่มแรกไม่ต้องทำอะไรอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังท่านเตรียมรอไว้นะเดี๋ยวเราบอกว่าทำอะไรต่อไป กลุ่มที่สองนี้เป็นกลุ่มที่ไม่เคยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเลยสมมุตินะครับไม่เคยเลยท่านจะต้องทำอย่างไรถูกไหมสองกลุ่มนะวันนี้เราจะคุยกันนะครับเพื่อให้ท่านได้เขาเรียกว่าเห็นภาพว่าแล้วต้องทำอย่างไรต่อหลังจากที่นะครับเราตรวจสอบแล้วก็ได้รับสิทธิ์แล้วนะวันที่ยี่สิบสองนะครับเมื่อทำแอปพลิเคชันเป๋าตังอะไรเรียบร้อยนะครับมีเมนูนะครับมีเมนูมสามสามเรารักกันปรากฏอยู่ที่บัญชีจิวเรตของท่านเรียบร้อย วันที่ยี่สิบสองจะเริ่มโอนเงินครั้งแรกหรือสัปดาห์แรก หนึ่งพัน บาททันทีในวันจันทร์ที่ยี่สิบสองมีนาคมนะครับผ่านในส่วนของอะไรครับบัญชี G-Wallet ของแอปพลิเคชันเมนูเขียนว่ามสามสามเรารักกันนะเออแล้วก็วันที่ยี่สิบสองมีนาคมหกโมงเช้าในขณะเดียวกันท่านก็สามารถที่จะอะไรครับทำการใช้สิทธิ์ของมสามสามเรารักกันได้เลยนะครับภายใต้ของการไปสแกนแอปพลิเคชันถุงเงินร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับนะตามเหมือนโครงการเราชนะนะได้เลยนะครับผมเอาละนี่คือวันที่ยี่สิบสองและแน่นอนครับเมื่อท่านทำการนะครับยื่นทบทวนสิทธิ์วันที่สิบห้ามีนาคมใช่ป่ะสำหรับกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์แต่เหตุด้วยเราก็มีข้อมูลที่ชัดเจนตรวจสอบตรวจเช็คแล้วเป็นไปได้ครับว่าทางด้านของกระทรวงการคลังอาจจะไปเอาข้อมูลนะครับของท่านเนี่ยนะครับในระหว่างของการเปลี่ยนถ่ายอะไรก็แล้วแต่นายจ้างนะครับอาจจะมีผลนะครับที่เกิดขึ้นเรื่องพวกนี้วันที่ยี่สิบแปด นะครับก็จะเป็นการปิดทบทวนสิทธิ์นะครับในการยื่นทบทวนสิทธิ์นะอันนี้ต้องให้ทราบก่อนยี่สิบแปดมีนาคม และแน่นอนครับตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด มีนาคมที่เราทำการยื่นทบทวนสิทธิ์มาเนี่ยจะมีการประกาศผลให้ท่านรับทราบว่าท่านจะได้รับสิทธิ์ไหมหรือไม่นะครับวันที่ ห้า เมษายนท่านก็เข้าไปทำการตรวจสอบผลอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะนี่เป็นลักษณะไทม์ไลน์คร่าวๆและถ้าผ่านในกลุ่มที่ยื่นทบทวนสิทธิ์นะท่านก็จะได้รับเงินโอนเข้านะครับวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับผมในเรื่องของการทบทวนสิทธิ์ก็จะได้รับเงินโอนเข้าในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเข้าไปที่เมนูมสามสามเรารักกันครับแล้วก็สามารถใช้งานในวันดังกล่าวก็คือ สิบสอง เมษายนเป็นต้นไปเลยนะครับนะระยะของโครงการที่ใช้ได้ของมสามสามเรารักกันก็เป็นกำหนดปักธงสุดท้ายเท่ากันหมดของโครงการไม่ว่าจะเป็นเราชนะหรือมสามสามเรารักกันครับวันสุดท้ายคือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับอ่ะอันนี้เป็นลักษณะไทม์ไลน์หรือช่วงเวลาสำคัญสำคัญที่จะเกิดขึ้นนะครับส่วนใครที่ลงทะเบียนสำเร็จแล้วมาดูกันต่อว่าต้องทำอย่างไรครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ถึง เจ็ด มีนาคมอย่างที่ทราบว่าเราจะต้องลงทะเบียนเหลืออีกไม่กี่อัตราจริงๆเหลือจำนวนอีกไม่เยอะครับตามที่มีฐานข้อมูลกระทรวงการคลังนะครับคาดการณ์ว่าจะวันสองวันนี้ก็น่าจะนะครับได้จำนวนคนที่ลงทะเบียนนะนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งสำคัญตัวนี้อยากจะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับคำนำหน้าท่านเลือกนะครับอันนี้นายนางนางสาวท่านเลือกตรงนี้ก่อนนะครับช่องที่สองนะครับก็คือเป็นชื่อจริงนะครับไม่ต้องไปใส่นายนางนางสาวซ้ำอีกครั้งหนึ่งหลายท่านก็ลืมนะครับผมถูกไหมใส่ไปเลยครับว่าชื่อจริงของท่านนะครับชื่อจริงที่มันตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยนะครับพิมพ์ใส่เข้าไปอันนี้ชื่อกลางไม่มีไม่ต้องใส่นะครับส่วนใครใส่ชื่อเล่นหรือชื่อจริงอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อถ้าไม่มีข้อความมาท่านก็ไปรออะไรครับทำการตรวจสอบในวันที่สิบห้าได้เลยนะนะครับส่วนใครใส่ไปแล้วไม่เป็นไรนะอันนี้ไม่ต้องใส่นะครับชื่อกลางเพราะคนไทยไม่มีชื่อกลางนะส่วนมากนะครับต่อมาช่องต่อมาคือนามสกุลนะครับอันนี้ก็เหมือนกันใส่นามสกุลที่ตรงกับบัตรประชาชนของท่านพิมพ์สลุงสละต่างๆนะนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราไม่ผ่านก็ตรงนี้แหละนะครับก็สำคัญในเรื่องของการสะกดต่างๆนะครับต่อมาครับผมเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลัก นะครับก็ใส่เข้าไปนะแล้วต่อมาครับผมเลขหลังบัตรอันนี้ท่านก็กรอกใส่นะครับนะดูเลขหลังบัตรของท่านนะครับกรอกใส่จุดสังเกตสำคัญของเลขหลังบัตรคือสองตัวแรกเป็นภาษาอังกฤษที่เหลือสิบตัวหลังเป็นตัวเลขนะครับรวมแล้วเป็นสิบสองตัวนะครับอันนี้คือเป็นในช่องนี้ต่อมาครับในบัตรประชาชนของท่านนะครับถ้ามีวันเดือนปีเกิดนะครับก็คือครบเลยนะวันเดือนปีนะครับครบเลยนะท่านก็ติ๊กช่องแรกนี้แต่ถ้ามีนะครับแค่เดือนกับปีก็ติ๊กช่องที่สองนี้นะครับแล้วก็ถ้ามีนะครับแค่ปีอย่างเดียวก็ติ๊กนะครับในส่วนของช่องที่สามตรงนี้นะครับอ่าก็เลือกให้ถูกต้องก่อนติ๊กให้ถูกต้องก่อนเมื่อติ๊กถูกต้องแล้วนะครับช่องข้างล่างก็จะปรากฏตามที่ท่านติ๊กเลยถ้าวันเดือนปีก็จะปรากฏสามช่องถูกไหมถ้าติ๊กอันแรก ติ๊กอันที่สองนะครับมีเดือนกับปีก็จะมีแค่สองช่องนะครับหรือนะครับบัตรประชาชนมีแค่ปีอย่างเดียวถ้าเราติ๊กอันที่สามนี้ก็จะปรากฏช่องนี้ให้เลือกแค่ช่องเดียวนะครับอ่าเมื่อเราติ๊กถูกต้องตรงตามบัตร ตรงตามบัตรประชาชนแล้วท่านก็เลือกนะครับใส่เลยอันนี้ไม่ต้องพิมพ์อันนี้เลือกเอานะครับเสร็จปุ๊บสิ่งที่เพิ่มเติมในส่วนของโครงการมสามสามเรารักกันก็คือตรงนี้ฮะเรื่องของการที่เราจะต้องเลือกจังหวัดที่ท่านอยู่ปัจจุบันหลายท่านก็พิมพ์มาถามอีกนะเลือกตรงกับบัตรประชาชนไปอีกแล้วอะไรเงี้ยนะครับเออนะฮะก็เขาก็บอกอยู่นะว่านะครับเป็นจังหวัดที่อยู่ในปัจจุบันของท่านถ้าท่านนะครับทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะท่านก็ใส่ที่กรุงเทพถูกไหมก็อันนี้ที่ท่านทำงานล่าสุดอยู่ปัจจุบันของท่านเป็นภาพแบบนี้แต่ว่าถ้าใครใส่ไปในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าจังหวัดที่ที่อยู่กับบัตรประชาชนอะไรของท่านเนี่ยนะครับก็รอดูก่อนนะครับซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกฮะนะครับมันก็จะปรากฏนะครับเขาก็อาจจะแค่ตรวจสอบตรวจเช็คในเรื่องของจังหวัดที่ท่านลงทะเบียนแหละว่าจังหวัดไหนมันมีการนะครับใช้แอปพลิเคชันหรือการยืนยันตัวตนนะครับมากน้อยขนาดไหนอย่างเงี้ยครับก็เป็นฐานข้อมูลของเขานะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องเลือกนะครับเป็นช่องที่เพิ่มขึ้นในนะครับในเรื่องของการกรอกข้อมูลเนาะเพราะว่าเป็นช่องใหม่ที่เกิดขึ้นนะก็เลือกนะครับในเรื่องของจังหวัดที่ท่านทำงานอยู่ปัจจุบันหรือพักอาศัยอยู่ปัจจุบันนะครับต่อมาอันนี้แหละสำคัญเป็นเบอร์โทรที่นะครับท่านต้องเป็นเบอร์โทรที่ท่านไม่เคยไปลงรับสิทธิ์อะไรนะนะครับอันนี้สำคัญเพราะว่าฐานข้อมูลมันจะเชื่อมโยงกันหมดนะท่านก็เอาเบอร์โทรของท่านที่ใช้งานปัจจุบันนั่นแหละมากรอกใส่ถูกไหมสิ่งสำคัญว่าถ้าใครใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วให้กรอกเบอร์นั้นจะง่ายขึ้นนะครับให้กรอกเบอร์นั้นจะง่ายขึ้นหรือหลายท่านบอกว่าเฮ้ยเราต้องการใส่เบอร์ใหม่ได้ไหมอ่ะอันนี้ก็แน่นอนว่าตอนที่เราไปทำการติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยนะครับมันจะบอกว่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเบอร์ถูกไหมหนึ่งบัตรประชาชนอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ลองดูนะครับเมื่อท่านใส่ไปแล้วนะครับในเรื่องของเบอร์มือถือตรงนี้สิ่งสำคัญก็คือว่าเขาจะส่งเลข โอ ที พี นะครับในตอนการลงทะเบียนนี้ไปยังเบอร์มือถือดังกล่าวนะครับอันนี้เลยสำคัญเพราะฉะนั้นก็เตรียมไว้แล้วก็เปิดในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะครับดีๆนะที่แพ็กเกจที่ท่านใช้ในช่วงนี้ก็ก็ต้องเขาเรียกว่าเร็วนิดนึงนะเพื่อจะได้ทันใจสำหรับรายท่านที่ต้องการความรวดเร็วนะนะครับกรอกเบอร์มือถือลงไป นะช่องสุดท้ายก็คือเรื่องของอีเมลอันนี้ไม่มีไม่ต้องใส่นะครับแล้วก็มีสิ่งที่เราควรรู้ว่าหากท่านเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนถูกไหมหรือได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการมสามสามเรารักกันนะครับเมื่อทำการดูข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยนะครับท่านก็กดคำว่าลงทะเบียนเมื่อกดลงทะเบียนแล้วมันยังไม่ไปไหนนะครับมันก็มาหน้าเดิมก่อนก็คือมาหน้าปรากฏแบบนี้เหมือนเดิมแล้วมันจะมีช่องนี้เปลี่ยนเป็นยืนยันถูกปะท่านก็กดยืนยันเมื่อกดยืนยันปั๊บจะรอสักพักหนึ่งประมวลผลแล้วก็จะขึ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆขึ้นมาให้ท่านเอาเลข โอ ที พี ที่ส่งไปในข้อความหรือ เอส เอ็ม เอส เบอร์ที่ท่านลงทะเบียนเนี่ยนะครับเอามากรอกในส่วนของหน้าต่างตัวนี้ เป็นเลข โอ ที พี หก หลักท่านเอามากรอกใส่ เมื่อกรอกถูกต้องนะครับ ก็จะมาปรากฏสุดท้ายคือแบบนี้ ลงทะเบียนสำเร็จนะครับโปรดตรวจสอบผลการสมัครครับผมวันที่ สิบห้า มีนาคม หกสี่ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสาม เรารักกัน ดอท คอม นะครับ ก็กดอะไรครับ ตกลงไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในเรื่องของอะไรครับ การลงทะเบียนสำเร็จนะ นี่คือลงทะเบียนสำเร็จ นี่คือด่านแรก ให้ท่านเคลียร์คัดตรงนี้ก่อนในช่วงที่หนึ่ง ต่อมาสมมุติว่าสมมุติว่าถึงวันที่ สิบห้า แล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันที่ สิบห้า นะครับ มีนาคมเป็นต้นไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของช่วงการตรวจสอบสถานะถูกไหมพร้อมกับนะถ้าท่านได้รับสิทธิ์แล้วต้องทำยังไงต่อเดี๋ยวมาดูกันนะในวันที่ สิบห้า มีนาคมก็จะปรากฏอีก สอง ปุ่มนะครับปุ่มสำคัญที่เราเล็งไว้คือปุ่มนี้ตรวจสอบนะฮะสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ขึ้นแน่นอนในวันที่ สิบห้า มีนาคม หกโมงเช้านะครับรอก่อนนะนะครับแล้วก็ปุ่มอีกปุ่มหนึ่งก็คือทบทวนสิทธิ์สีเหลืองตรงนี้ก็จะปรากฏเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เวลาเราเข้ามาท่านก็กดตรงนี้เลยนะวันที่ สิบห้า นะถูกไหมอันนี้กรณีที่ท่านลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะวันที่ สิบห้า กดปุ่มตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ครับกดมาแน่นอนครับหน้าตาคงจะไม่ได้แตกต่างจากสิ่งที่เราเคยทำกันมาอาจจะมีบางช่องเพิ่มเติมอันนี้เดี๋ยวไปดูกันของจริงทีนึงนะอันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างให้ท่านเห็นภาพเมื่อท่านกดคำว่าตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์ก็จะขึ้นมาตรงนี้ให้ท่านกรอกข้อมูลของท่านนะให้ครบถ้วนเพื่อใช้ในการตรวจสอบสถานะแน่นอนครับกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของท่านเข้าไปชื่อนะครับภาษาไทยอันนี้ให้ตรงกับอะไรครับบัตรประจำตัวประชาชนของท่านไม่ต้องใส่นายนางนางสาวอะไรนะครับใส่ชื่อจริงของท่านไปเลยนะครับในช่องนี้ตามด้วยนามสกุลของท่านนะครับที่ตรงอะไรครับตามบัตรประจำตัวประชาชนของท่านนะย้ำอีกครั้งหนึ่งเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับชื่อจริงของท่านโดยไม่ต้องใส่คำนำหน้านะครับแล้วก็นามสกุลครับที่ตรงตามบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับบัตรประชาชนของท่านนะครับผมนะมีครบวันเดือนปีไหมถ้ามีก็ช่องแรกหรือมีเฉพาะเดือนกับปีก็กดช่องที่สองหรือมีเฉพาะปีเดียวก็กดช่องที่สามแล้วก็เลือกใส่แล้วก็กดอะไรครับตรวจสอบสถานะตรงนี้นะอ่ะอันนี้เป็นภาพในเรื่องของการกรอกข้อมูลในการตรวจสอบสถานะวันที่ สิบห้า มีนาคมนะนะครับหลายท่านดูประกอบได้แล้วก็เตรียมพร้อมนะครับในเรื่องของการตรวจสอบต้องเตรียมอะไรก็เตรียมบัตรประชาชนของท่านมาไว้นะครับเมื่อกดตรวจสอบสถานะถ้าใครได้รับสิทธิ์ก็จะปรากฏแบบนี้นะครับรายละเอียดการรับสิทธิ์นะครับก็จะบอกว่าหมายเลขบัตรประชาชนของท่านคือหมายเลขอะไรสิ่งที่เราจะเห็นครับก็คือท่านได้รับสิทธิ์นะครับเรารักกันนะนะครับท่านจะได้รับสิทธิ์วงเงินสิทธิ์นะครับเรารักกันตลอดระยะเวลาโครงการครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะทุกๆวันจันทร์อ่าอันนี้คือถ้าเป็นโครงการเรารักกันเนี่ยจะมีการจ่ายหรือโอนเงินให้กับทุกท่านเนี่ยนะครับวันจันทร์นะของสัปดาห์นั้นๆจะเริ่มจ่ายนะครับได้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกสี่ เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปครับท่านสามารถสะสมและใช้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ อ่านี่ก็เป็นหน้าตา ที่เราเรียกว่าท่านได้รับสิทธิ์ส่วนใครไม่ได้รับสิทธิ์นะครับท่านก็ไปทำการอะไรนะครับเกี่ยวกับการตรวจสอบข้อมูลว่าเฮ้ยเขาขึ้นโชว์ว่าอะไรนะครับแล้วก็ค่อยไปกดนะครับปุ่มสีเหลืองตรงนี้ก็เรียกว่าทบทวนสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะมาดูต่อนะครับในตารางที่จะมีปรากฏนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นตารางประมาณแบบนี้ก็จะบอกว่าครั้งที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ถูกไหมมีสี่ครั้งนะครับเพราะว่าสิทธิ์โครงการนี้มันคือ สี่พัน วันที่โอนคือช่องที่สองจะบอกว่าวันที่ยี่สิบสองมีนาคมนะครับยี่สิบเก้ามีนาคมห้าเมษายนแล้วก็สิบสองเมษายนตามลำดับนี่คือเป็นวันจันทร์ของแต่ละสัปดาห์สี่สัปดาห์สัปดาห์ละ หนึ่งพัน ในวันที่ยี่สิบสองมีนาคมเนี่ยนะครับถ้าถึงวันนั้นเวลาหกโมงเช้าสถานะนี้ก็จะปรากฏบอกว่าท่านได้รับเงินแล้วนะเออนะครับนะอันนี้เป็นลักษณะของการแบ่งปันในวันที่สิบห้ามีนาคมที่จะเกิดขึ้นให้ท่านลองดูประกอบนะครับในเรื่องของวิธีการต่างๆนะว่ามันมีวิธีการอย่างไรไม่ว่าจะเป็นหน้าตาของ ดับเบิลยู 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 มสามสามเราละกันที่จะมีสองปุ่มเกิดขึ้นก็คือปุ่มตรวจสอบผู้ได้รับสิทธิ์รวมไปถึงปุ่มทบทวนสิทธิ์นะครับที่เกิดขึ้นแล้วท่านก็ต้องกดปุ่มตรงนี้ถูกไหมเพื่อทำการตรวจสอบสถานะผู้รับสิทธิ์ก็มีการกรอกข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเลขนะครับบัตรประจำตัวประชาชนชื่อจริงนามสกุลจริงวันเดือนปีเกิดกดให้นะครับตรงตามบัตรประชาชนแล้วก็เลือกใส่ให้มันตรงถูกต้องตรวจสอบสิทธิ์ขึ้นสถานะท่านได้รับสิทธิ์เราชนะก็มีตารางปรากฏแบบนี้สี่ช่องเหมือนกันนะครับลักษณะคงไม่แตกต่างจากนี้มากนักนะครับยังไงเดี๋ยววันจริงดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและเมื่ออย่างนี้สำเร็จนะครับอย่างที่บอกครับว่าวันที่สิบห้ามีนาคมเป็นต้นไปท่านก็จะเริ่มนะครับกลุ่มไหนที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังท่านต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ดำเนินการติดตั้งพร้อมกับยืนยันตัวตนหรือยืนยันบัญชี G-Wallet นะให้เรียบร้อยนะครับส่วนกลุ่มที่มีอยู่แล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะรอกดรับสิทธิ์ในเรื่องของโครงการมสามสามเรารักกันได้นะครับก็จะมีปรากฏนะครับในส่วนของเมนูมสามสามเรารักกันเกิดขึ้นในบัญชี G-Wallet ของท่านนะครับอ่ะมาดูต่อนิดเดียวในส่วนของวันที่สิบห้าเป็นต้นไปนะครับก็เป็นกำหนดสิ่งที่หลายท่านจะต้องรับทราบว่าต้องทำอย่างไรต่อถูกปะเมื่อได้รับสิทธิ์แล้วนะย้ำก่อนเมื่อได้รับสิทธิ์แล้วถ้าไม่รับสิทธิ์ท่านไปกดทบทวนสิทธิ์เมื่อได้รับสิทธิ์แล้วลุยต่อกลุ่มแรกที่บอกว่าใช้อยู่แล้วท่านก็นะครับถ้าเป็นการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังท่านก็อัปเดตให้เรียบร้อยแล้วก็รอปรากฏเมนูครับอาจจะมีต่อเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงว่าจะมีการกดรับสิทธิ์นะครับในเรื่องของการรับเงินมสามสามเรารักกันหรือไม่ในในส่วนของอะไรครับบัญชีจิวเรตเมนูมสามสามเรารักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามต่อเนื่องนะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ยังไม่เคยใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังเลยเนี่ยนะครับท่านจะต้องไปดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เรียบร้อยก่อนนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเมื่อท่านเข้ามาท่านจะต้องยืนยันในเรื่องของบัญชี G-Wallet หรือเขาเรียกว่ายืนยันตัวตนนะครับว่าด้วยวิธีเนี่ยนะครับท่านลองดูนะครับมันให้เลือกอยู่ด้วยกันสองแบบในการยืนยันเนี่ยนะครับรูปแบบแรกก็คือการยืนยันด้วยแอปพลิเคชันกรุงไทย Next อันนี้ต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยแล้วเชื่อมบัญชีธนาคารกรุงไทยเข้าสู่แอปพลิเคชันกรุงไทย Next รูปแบบที่หนึ่งไม่ต้องสแกนบัตรประชาชนและก็ไม่ต้องสแกนหน้านะครับนะอันนี้คือรูปแบบที่หนึ่งรูปแบบที่สองอันนี้จะต้องใช้ในรูปแบบกรณีที่ท่านเนี่ยไม่มีบัญชีธนาคารกรุงไทยแล้วก็ไม่อยากไปเปิดด้วยแล้วก็ไม่อยากใช้แอปพลิเคชันกรุงไทย Next ด้วยเนี่ยท่านก็เลือกแบบนี้ครับก็คือเลือกแบบบัตรประจำตัวประชาชนถูกไหมนะครับลักษณะของการยืนยันแบบนี้นะครับท่านจะต้องถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนของท่านกรอกข้อมูลนะครับยืนยันเลข โอ ที พี ตามไปด้วยการสแกนใบหน้าแล้วก็จะสำเร็จตามลำดับถ้าใครไม่สำเร็จหรือเขาเรียกว่าทำการสแกนไม่ได้ นะครับหรือยืนยันตัวตนไม่ได้เนี่ยนะครับท่านก็ไปเอาบัตรประชาชนของท่านไปทำการอะไรครับเสียบหรือยืนยันที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทาของธนาคารกรุงไทยเพื่อให้ข้อมูลบัตรประชาชนของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบก่อนนะครับแนะนำนิดนึงนะอย่าลืมนะเอายางลบลบในส่วนของมันจะมีชีฟตัวสีเหลืองเล็กๆนะฮะอยู่ด้านหน้าบัตรนะครับอันนี้เป็นชีฟข้อความนะครับที่สำคัญมากๆนะก็ท่านเอายางลบไปลบให้มันสะอาดสักหน่อยเพราะว่าบางทีหน้าคอนแทคนะครับทองเหลืองที่มันเป็นชีฟตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะสกปรกโดยวิธีการใช้งานนะครับนานแล้วอะไรเงี้ยนะครับท่านก็ไปทำการนะครับขัดนะโดยการใช้ยางลบนี่แหละขัดให้เอี่ยมแล้วก็ไปเสียบที่ตู้ เอ ที เอ็ม สีเทานะครับเมื่อนะทำการยืนยันต่างๆเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาทำการสแกนใบหน้าก็น่าจะผ่านง่ายมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นวิธีการนะครับให้ท่านรับทราบแล้วก็เลือกเอาว่าจะเลือกแบบไหนในการยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็สำเร็จเข้ามาสู่การใช้งานบัญชี G-Wallet ได้นะครับแล้วก็รอกดนะครับยืนยันในเรื่องของเมนูมสามสามเรารักกันเพื่อรับเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับจบประมาณนี้นะครับหลังจากที่ท่านได้รับสิทธิ์เรียบร้อยนะครับก็ดำเนินวิธีการนะทั้งสองกลุ่มเลยกลุ่มที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังอยู่แล้วกับกลุ่มที่ยังไม่เคยมีแอปพลิเคชันเป๋าตังก็ดำเนินการตามที่เราว่าไว้ส่วนการยืนยันตัวตนก็ไปดูคลิปนะนะครับของช่องเราได้ก็ดำเนินการให้พวกเราได้เห็นภาพและท่านสามารถทำตามได้อย่างง่ายๆเลยนะครับเอาละก็น่าจะเป็นสิ่งที่นำมารวบรวมแล้วก็ให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลร่วมกันนะจะได้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็น่าจะได้เตรียมพร้อมเมื่อถึงวันที่สิบห้ามีนาคมก็จะได้ดำเนินการนะครับในภาพที่เราได้แบ่งปันนี้นะครับอาจจะมีบางจุดที่แตกต่างไปก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการคาดการณ์ให้ทุกท่านได้เห็นภาพและเป็นประโยชน์ให้ท่านได้เตรียมตัวและเตรียมพร้อมในการรับสิทธิ์ขอให้ท่านโชคดีครับถ้ามีสิ่งอื่นใดนะครับอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็พิมพ์มาใต้คลิปแบ่งปันกันได้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและที่สำคัญขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับในเรื่องของการรับฟังรับชมข้อมูลกันนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ